ดึงดูดแฟนดีๆด้วย 4 คำพูดนี้ค่ะคำพูดแรกที่คุณจะต้องพูดก็คือคุณจะต้องพูดในสิ่งที่คุณปรารถนาโอเคไหมคะในเมื่อก่อนโอเคคุยที่อาจจะไม่ได้ปรารถนาความรักจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งชีวิตอยากได้แต่แค่มันมีแต่ผู้ชายที่ไม่ใช่อ่ะมองไปทางไหนมันก็ ก็เลยไม่เอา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 ไม่มีแฟนดีกว่าเห็นใครก็คือเราเสพหลักฐานแต่คนที่แบบที่ไม่สมหวังหรือไม่มีความรักที่ดีเราเสพแต่แบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราเบื่อความรักอะเราไม่อยากได้ความรักเราไม่อยากมีแฟนก็เป็นอย่างนั้นนะจักรวาลก็จัดให้คุณถ้าใครปรารถนาที่จะมีความรักที่ดีๆคุณก็ต้องบอกว่าฉันปรารถนาที่จะมีความรักที่ดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันฉันปรารถนาหรือฉันดึงดูดคู่ชีวิตที่มีพลังงานเดียวกันกับฉันโอเคไหมเดี๋ยวครูจะให้คีย์ไปเลยฉันปรารถนาที่จะมีคู่ชีวิตที่ชักนำการเติบโตให้กันและกันในความสัมพันธ์นี้ถูกไหมคะมันถึงจะได้คุณต้องส่งพลังงานส่งคลื่นนั้นออกไปให้จักรวาลนี้ได้รับรู้ว่านี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาถ้าคุณพูดแบบครูหรือถ้าคุณบอกว่าผู้ชายดีๆมันไม่มีหรือฉันไม่ต้องการผู้ชายที่กินเหล้าฉันไม่อยากได้ผู้ชายที่เจ้าชู้ฉันไม่อยากได้ผู้ชายแบบนั้นแบบนี้ไอ้พวกนั้นนะคือสิ่งที่คุณได้หมดเลยพูดในสิ่งที่ไม่อยากได้กลับได้ซะงั้นเพราะอะไรเพราะจักรวาลนี้ไม่รู้ว่าคุณไม่ต้องการแต่อะไรที่คุณพูดหรือคิดถึงบ่อยๆเขานับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการเขาก็จัดส่งมาให้โอเคไหมคะเกลียดอะไรก็ได้สิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดในสิ่งที่เราปรารถนาฉันปรารถนาที่จะมีความรักที่โรแมนติกฉันปรารถนาที่จะมีความรักที่แสนพิเศษฉันปรารถนาที่จะมีคู่ชีวิตที่เอาใจโรแมนติกมากแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าข้อที่2คือพูดถึงความเป็นไปได้หลายๆคนบอกครูคะจะหาที่ไหนอะผู้ชายดีๆมันไม่มีแล้วมันไม่ถึงหนูหรอกคนดีๆเข้าไปหมดแล้วเนอะไหมคะทุกวันนี้มันก็มีแต่ผู้ชายเจ้าชู้อะหาได้แค่แบบเป็นคนดีก็ดีแล้วทุกวันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะถูกไหมหลายคนชอบพูดแบบนี้จริงไม่จริงหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักบนโลกใบนี้มันไม่มีแล้วมันมีแต่คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นมีแต่คนที่รักตนเองทั้งนั้นหรือใดๆก็แล้วแต่ถูกไหมคะที่พวกคุณแบบปลงกับมันแล้วก็พอปลงแล้วเอาไงเอาผู้ชายแบบไหนก็ได้นะคะพอผู้ชายคนไหนเข้ามาในชีวิตก็เอาก็ได้ก็มาเลือกถูกไหมคะไม่เลือกแล้วไม่สร้างสิ่งที่ตัวเองปรารถนาด้วยไม่สร้างผู้ชายหรือคู่ชีวิตที่ตัวเองปรารถนาด้วยเพราะมองไม่เห็นหนทางแล้วว่ามันมีจริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบความเชื่อกับสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ออกไปเนี่ยเราต้องพูดถึงสิ่งที่มันเป็นไปได้เสมอพูดถึงสิ่งที่มันเป็นไปได้ทุกเมื่อเชื่อวันทุกเวลาและนาทีโอเคไหมคะฉันรู้ว่ามีพลังรักอันศักดิ์สิทธิ์และไม่มีจำกัดสำหรับฉันเสมอข้อที่3พูดด้วยความไว้วางใจนะคะ trust the universe ฉันเชื่อใน process ฉันเข้าร่วม process ฉันเชื่อในกฎแห่งจักรวาลนี้เหมือนที่ฉันเชื่อว่ากฎแรงโน้มถ่วงมีอยู่จริงที่ทำให้ฉันยืนอยู่บนโลกนี้ได้ทำให้ฉันไม่ลอยเคว้งคว้างไปบนอวกาศและไร้อากาศหายใจ ฉันเชื่อว่ามีพลังงานดีๆที่ส่งเสริมฉัน ฉันเชื่อว่ามีสิ่งที่เป็นไปได้เต็มไปหมดบนจักรวาลนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฉันเชื่อฉันก็จะพูดถึงแต่สิ่งที่ฉันไว้ใจโอเคไหมคะอย่างเช่นฉันรู้ว่าจักรวาลนี้ทำงานอย่างยอดเยี่ยมเพื่อฉันเหมือนกับที่คุยที่พูดกอกหูตัวเองทุกวันตั้งแต่ตอนตื่นนอนว่าฉันเป็นคนดวงดีฉันเป็นคนดวงมหาเศรษฐีฉันรู้ว่าจักรวาลใบนี้รักฉันและยินดีให้ฉันเป็นเศรษฐียินดีให้ฉันเป็นที่รักยินดีให้ฉันเป็นใดๆก็แล้วแต่ในสิ่งที่สร้างสรรค์และดีๆเพราะอะไรเพราะฉันเชื่อว่าทุกพลังงานปรารถนาดีต่อฉันฉัน trust the universe ฉันเชื่อใน process นี้และฉันก็เข้าร่วมกับมันฉันไม่ต่อต้านโอเคไหมคะฉันไม่ต่อต้านเลยว่าไม่หรอกไม่มีหรอกคนเอาไปหมดแล้วมันจะใช่เหรอฉันไม่เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดหรอกเพราะฉันไม่เคยได้เลย <laughs> มันจะได้ได้ยังไงแค่คำพูดก็รู้แล้วจริงไม่จริงแค่คำพูดก็บ่งบอกแล้วว่าคุณไม่ได้หรอกนะฮะก็คุณปิดกั้นเองไม่มีใครใจร้ายกับคุณจักรวาลนี้ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเหมือนที่คุยที่บอกมาตลอดแต่คุณนั่นแหละเป็นคนที่ปิดกั้นเองข้อสุดท้ายคือพูดขอบคุณคำขอบคุณการพูดขอบคุณของคุณคือการอยู่ในโหมดแห่งการรับนะคะเพราะคีย์สำคัญของการได้รับเนี่ยคือการเปิดรับก่อนถูกไหมคะแม้ว่าคุณจะตั้งใจมากๆคุณจะพูดแบบที่ครูพูดมาแบบไม่มีผิดเพี้ยนเลยแต่คุณแบบเมื่อไหร่จะได้ฉันไม่เคยเห็นผู้ชายดีๆเลยนะฉันไม่ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้รับมาเล็กๆน้อยๆฉันไม่เคยขอบคุณเลยทุกคุณเชื่อไหมคะคำขอบคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมองเห็นความเป็นไปได้ที่ชัดมากขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งคุณเห็นหลักฐานที่มากขึ้นก็แล้วแต่นะคะแล้วคุณจะได้รับเร็วขึ้นมากกว่าคนที่แบบตั้งใจอีกมากกว่าคนที่มีแค่ความตั้งใจอีกคุณพูดขอบคุณนั่นคือคุณอยู่ในโหมดของการได้รับแล้วอะมันคือการสร้างให้บังเกิดขึ้นเลยตอนนี้การที่คนไม่เคยขอบคุณเลยแสดงว่าคนนั้นไม่เคยมีอะไรเข้ามาในชีวิตที่ดีๆหรือที่ตัวเองปรารถนาเลยก็เลยไม่เคยขอบคุณเดี๋ยวให้ไปเรียนดีกว่าครูอยากให้พวกคุณไปเรียนในคอร์ส Love Manifester นะคะ Love Manifester จะบอกหลักกฎทุกอย่างเลยกฎของจักรวาลที่ถูกต้องและเป็นกฎสัจธรรมที่ใช่แล้วครูจะไกด์คุณเลยว่าอะไรได้ไม่ได้พูดได้ไม่ได้หรือทำได้ไม่ได้และกฎอะไรที่คุณจะต้องยึดโยงแล้วเป็นหลักของชีวิตของคุณเลยนะครูจะบอกนะคุณไม่ต้องสวดมนต์หรอกบางทีไอ้สวดมนต์ไม่ผิดนะใครจะสวดสวดได้บางทีอ่ะเราสวดแล้วเราไม่เข้าใจความหมายแต่การที่เราพูดกับตนเองในสิ่งที่เราเข้าใจได้อ่ะมันจะเป็นการชักนำพลังงานใหม่เลยแต่ครูเข้าใจว่าการสวดมนต์นี่คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งซึ่งอย่างเช่นคนที่อยากได้สามีดีจะสวดมนต์เดอเดอเดอการสวดมนต์เป็นแค่ทางผ่านเพื่อให้คุณเนี่ยสงบสุขและโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการหลายคนอยากรวยก็สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์หรือไปขอก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณได้รับไม่ใช่ว่ามาจากการสวดมนต์นะคะแต่มาจากการที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นมากเพียงพอจนมันเข้มข้นจนจักรวาลต้องยอมส่งให้คุณเพราะคุณแบบจะเอาจริงจังตั้งใจถึงขั้นกูสวดมนต์ 99 บท 108 บท 108 จบ เพราะกูจะเอาสิ่งเนี้ยกูตั้งใจไอการที่คุณแบบเคร่งขรึมเคร่งเครียดกับการสวดมนต์หรือทำอะไรสักอย่างหรือไหว้ไปไหว้แบบเป็นกิจจลักษณะแบบเป็นประจำเป็นกิจวัตรเลยอะไม่ใช่ว่าคุณไหว้เก่ง ไม่ใช่ว่าคุณสวดเก่ง แต่เป็นการที่คุณโฟกัสเก่งมากกว่า คุณไม่หลุดละจากเป้าหมายของคุณเลยอะว่ากูต้องมีแฟนรวยสักครั้งหนึ่งในชีวิต กูต้องรวยสักครั้งหนึ่งในชีวิต กูต้องมีผู้ชายที่สุดยอดเข้ามาสักครั้งหนึ่งในชีวิต คุณจะเอาให้ได้ นั่นคือคีย์สำคัญมากกว่า นั่นหมายความว่าอำนาจศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่แค่ในบทสวดมนต์ อำนาจอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พลังงานของคุณ ถ้าคุณโฟกัสเจ๋ง คุณโฟกัสแบบไม่หลุดสายตาคุณเลยว่ากูจะเอาสิ่งนี้ จักรวาลต้องยอม